สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวมือถือสายถ่ายภาพ Portrait นะครับ เรียกว่าเป็นตัวตึงตัวใหม่ของวงการนี้เลยก็คือ HONOR สองร้อย Series นะครับ จะมี HONOR สองร้อย Pro ตัวนี้กับ HONOR สองร้อย นะครับ ทั้ง สอง รุ่นนี้เปิดราคามาตัวหนึ่งเป็นหมื่นกลางตัวหนึ่งไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับ น่าจัดทั้งคู่เลย ส่วนเรื่องของการใช้งานการถ่ายรูปจะปังอย่างที่เขาบอกหรือเปล่า ไปรับชมในรีวิวได้เลยครับ สำหรับ HONOR สองร้อย Series นะครับ ถือว่าเป็น Number Series โดยปกติแล้วเนี่ย Number Series นะครับของ HONOR เขาจะจัดเป็นมือถือระดับกลางหรือว่าพวก Mid Range แต่ว่าในรอบนี้จากที่ผมได้ลองเล่นทั้ง สอง รุ่นนะครับ โดยเฉพาะตัว HONOR สองร้อย Pro ในมุมผมคือ มันเป็น Entry Flagship Smartphone ได้แล้วนะครับ คือมันสามารถชนกับพวก Flagship ตัวเริ่มต้นได้เลยนะสำหรับตัวสเปคของทาง HONOR สองร้อย Pro รวมถึงประสบการณ์ในการใช้งานนะครับ โดยทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับไฮไลท์รอบนี้คือเขาบอกว่าจะเป็นมือถือที่ถ่าย Portrait ได้ดีที่สุด เพราะว่า HONOR เองนะครับเขาไปจับมือกับทาง Harcourt Studio ที่เป็นสตูดิโอถ่ายภาพระดับโลกจากฝรั่งเศสมานะครับ อันดับแรกเรามาดูที่จุดเด่นของมือถือทั้ง สอง รุ่นนี้กันก่อนก็คือเรื่องของตัวกล้องถ่ายภาพนะครับ โดยตัว HONOR สองร้อย Pro นะครับ เรามาดูสเปคกล้องกันก่อนเลย เขาจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลัก ห้าสิบล้านพิกเซลที่ใช้เซ็นเซอร์ตัว เอช เก้าพัน ซึ่งเป็นตัวเดียวกับที่อยู่ใน Honor Magic หก Pro ที่เป็นเรือธงของเขานะครับตัวที่ สอง จะเป็นกล้อง telephoto ที่มี Optical Zoom ที่ สองจุดห้า เท่าสำหรับการถ่าย Portrait นะครับ ตัวนี้ใช้ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดห้าหก และกล้องตัวสุดท้ายที่อยู่ในตัวกล้องหลังของ HONOR สองร้อย Pro นะครับ จะเป็นกล้อง Ultra Wide Angle สิบสอง ล้านพิกเซล ตัวนี้มี Auto Focus นะครับ สามารถถ่าย macro ได้ด้วย ส่วนกล้องของ HONOR สองร้อย นะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าได้กล้องที่ความละเอียดเท่ากับตัว Pro เลย แต่ว่าจะมีความแตกต่างในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์เล็กน้อยนะครับโดยจุดแตกต่างจะมีแค่จุดเดียวคือในตัวกล้องหลักนะครับ ถ้าเป็น HONOR สองร้อย นะครับ จะใช้เซ็นเซอร์ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าศูนย์หก แล้วก็ที่เหลือนะครับมันจะเป็น Ultra Wide หรือจะเป็นตัว Telephoto จะเป็นเซ็นเซอร์ตัวเดียวกับใน HONOR สองร้อย Pro ครับ ส่วนสเปคของตัวกล้องหน้านะครับ ทั้ง สอง รุ่นนี้มาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล แต่ถ้าเกิดว่าเป็น HONOR สองร้อย Pro จะพิเศษหน่อยตรงที่เขามีเลนส์ Depth Camera ให้ด้วยนะครับ ก็เหมาะเวลาที่เราถ่ายเซลฟี่แล้วถ่ายโหมด Portrait เนี่ย ตัว HONOR สองร้อย Pro ก็จะตัดพวกขอบก็จะเบลอฉากหลังได้ดีกว่าเล็กน้อยครับ ส่วนโหมดไฮไลท์ของ HONOR สองร้อย Series นะครับ ก็คือโหมดถ่ายภาพ Portrait นะครับ โดยรอบนี้เนี่ย HONOR เขาไปจับมือกับ Harcourt Studio นะครับสำหรับ Harcourt Studio นะครับที่ HONOR ไปจับมือกันเนี่ยเขาเป็นสตูดิโอถ่ายภาพสัญชาติฝรั่งเศสนะครับที่ก่อตั้งมากว่า เก้าสิบ ปีแล้วนะครับ จุดเด่นของสตูดิโอนี้นะครับก็คือการถ่ายภาพบุคคลขาวดำนะครับ ซึ่งมีดาราภาพยนตร์มีคนดังต่างๆมากมายมาถ่ายภาพที่สตูดิโอนี้นะครับ โดยราคาถ่ายภาพ หนึ่ง แชะเนี่ยของ Harcourt Studio นะครับอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ แปดหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับ ในมุมของทาง HONOR เองเขาก็มองเห็นว่า Harcourt Studio เนี่ยเปิดมากว่า เก้าสิบ ปี มีแต่คนดังๆมาถ่ายแปลว่าต้องมีจุดเด่นอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอนนะครับ แน่นอนว่าจุดเด่นของ Harcourt Studio นะครับอยู่ที่การถ่ายภาพ Portrait เนี่ยด้วยความที่เขามีการจัดไฟจัดแสงต่างๆจะทำให้ภาพเนี่ยดูเหมือนมีมิตินะครับ ได้อารมณ์ของภาพที่โดดเด่นมากยิ่งขึ้น ทาง HONOR เองเนี่ยก็เลยไปจับมือกับทาง Harcourt นะครับ พัฒนาโหมดถ่ายภาพ Portrait อย่างตัว Harcourt Studio ขึ้นมาในมือถืออย่าง Honor สองร้อย แล้วก็ Honor สองร้อย Pro นะครับ โดยคนดังๆนะครับที่ไปถ่ายภาพกับที่ Harcourt Studio มานะครับ เชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักอย่างเช่น Marilyn Monroe นะครับ Karl Lagerfeld นะครับ หรือจะเป็นฟ่านปิงปิง ไปจนถึงรถยนต์อย่าง Porsche ไนน์ วัน วัน นะครับ ก็มีไปถ่าย Portrait กับ Harcourt Studio มา หรือแม้แต่เจ้าหมีคุมะมงเองนะครับ ก็ได้ไปถ่ายกับ Harcourt Studio มาเช่นเดียวกันครับ เราพูดถึงประวัติของ Harcourt Studio ไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาลงสนามจริงกันบ้างดีกว่านะครับ ผมทดลองถ่ายภาพ Portrait ด้วยโหมด Portrait ใน Honor ทั้งตัว สองร้อย แล้วก็ สองร้อย Pro นะครับ มันจะเป็นโหมดถ่ายภาพแบบ Portrait จากทาง Harcourt นะครับ มันจะมีทั้งหมด สาม โหมดด้วยกัน ก็คือจะเป็นโหมด Vibrant โหมด Color แล้วก็โหมด Classic นะครับ ทั้ง สาม รูปแบบจริงๆ แล้วแต่เราจะถนัดถ่ายเลย แต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำนะ Vibrant เนี่ยถ่ายในที่กลางแจ้งที่แสงธรรมชาติจะโอเคที่สุดนะครับ ส่วนอีก สอง โหมดที่เหลือที่เป็น Color กับ Classic เนี่ยเพื่อนๆสามารถถ่ายในอาคารได้เลยนะครับ มันก็จะแตกต่างกันแค่เป็นภาพสีกับภาพขาวดำเท่านั้นเอง ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ความคลาสสิกแบบ Harcourt Studio แบบต้นตำรับเลยก็ต้องเป็นภาพขาวดำนะครับ โดยลักษณะของภาพที่ถ่ายเนี่ยนะครับ มันก็จะเน้นในเรื่องของแสงของเงาตามต้นฉบับที่ตัวสตูดิโอเขาเน้นถ่ายกันมานะครับ ก็จะได้ภาพที่ให้ในเรื่องของตัวมิติที่ค่อนข้างดี การตัดขอบหลังที่ทำได้เนียนนะครับ แล้วก็เรื่องที่น่าสนใจอีกหนึ่งอย่างคือเรื่องของระยะการถ่ายภาพ Portrait นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆปรับมาที่โหมด Portrait ปุ๊บเนี่ย ตัวกล้องเองนะครับจะเปลี่ยนเป็นระยะ สอง เท่า แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะ ถ่ายที่ สองจุดห้า เท่า จะเป็นระยะที่เหมาะสมกับการถ่าย Portrait มากที่สุด อันนี้ตามหลักของการถ่ายภาพปกติเลยนะครับ เราควรถ่ายภาพบุคคลที่ระยะประมาณ ห้าสิบ มิลขึ้นไป เพื่อที่จะได้เวลาเราถ่ายตรงๆ หน้าตัวแบบก็จะไม่บานนะครับ ซึ่ง Honor เขาก็มองเห็นเล็งเห็นตรงนี้เพราะถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับ ตัวกล้องที่เป็น telephoto อ่ะทั้ง สอง รุ่นไม่ว่าจะเป็นรุ่นธรรมดาหรือรุ่น Pro เนี่ย มันจะให้เซ็นเซอร์ตัวเดียวกันสเปคเท่ากันเลย เพราะว่าเขาต้องการให้เราถ่ายภาพ Portrait ได้ดีเหมือนกันทั้งคู่นั่นเองนะครับ จากที่ลองถ่ายมาผมว่าก็ตามที่ราคาคุยนะครับ ในเรื่องของตัวภาพ Portrait ให้อารมณ์ของภาพที่ค่อนข้างดี เรื่องของแสงและเงาที่ตกกระทบบนหน้าตัวแบบเนี่ย ผมว่าตัว เอ ไอ อ่ะทำได้ค่อนข้างชาญฉลาด รวมถึงการละลายฉากหลังนะครับ ผมว่า สอง รุ่นนี้มันละลายฉากหลังได้เนียนมากๆ แม้ว่าเราจะถ่ายผ่านผมที่มันปลิวๆเนี่ย เขาก็สามารถตัดฉากหลังได้ค่อนข้างที่จะเนียนมากๆเลยนะครับ ส่วนการถ่ายภาพในโหมดอื่นๆ หรือว่าการถ่ายภาพทั่วไปก็ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมนะครับ ด้วยความที่เซ็นเซอร์ของทั้งสองตัวเนี่ย มันก็เป็นเซ็นเซอร์ที่ระดับค่อนข้างท็อปของอุตสาหกรรมสมาร์ทโฟน อย่าง เอช เก้าพัน จริงๆก็เป็นเซ็นเซอร์ระดับเรือธงนะครับ ผมไปลองถ่ายภาพดูแล้วมันอาจจะเป็นภาพกลางวันภาพกลางคืนทั้งสองตัวทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ นอกจากนี้นะครับในตัว Honor สองร้อย Pro เองเนี่ยเขาก็ยังมีโหมดที่ชื่อว่า Highlight Capture นะครับ โหมดนี้มันจะคล้ายๆใน Magic หก Pro แต่ว่ามันอาจจะยังไม่สามารถเก็บว่าภาพวัตถุอื่นๆนอกเหนือจากคนได้ กรณีที่เราสมมติว่าเราถ่ายภาพกีฬาภาพสปอร์ตเนี่ยในตัว สองร้อย Pro นะครับเขาจะสามารถถ่าย auto ได้ ซึ่งทำให้เราสามารถเก็บภาพเหตุการณ์นั้นๆได้นะครับ ซึ่งปกติเองถ้าเกิดว่าเป็นเรากดชัตเตอร์อาจจะอาจจะกดไม่ไม่ไม่เข้าเป้า แต่พอใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยถ่ายในโหมด Highlight Capture นะครับ ก็ทำให้สามารถได้ภาพที่เจ๋งๆออกมาได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ที่ผมชอบอีกหนึ่งอย่างคือเรื่องของตัวโหมด เอช ดี อาร์ นะครับ ทั้งสองรุ่นนี้ เอช ดี อาร์ เขาเนี่ยสามารถเปิดและปิดได้ เพราะว่าทาง Honor เองเนี่ยเขามองว่า บางทีผู้ใช้ไม่ได้ต้องการที่จะดึงรายละเอียดของภาพทั้งหมด อย่างกรณีที่เราไปถ่ายภาพที่ทะเลเราจะได้ภาพที่มันเป็น silhouette หน่อยๆ ถ้าสมมติว่าเป็น เอช ดี อาร์ ที่มันปิดไม่ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเพื่อนๆจะไม่สามารถถ่ายภาพ silhouette ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Honor สองร้อย แล้วก็ สองร้อย Pro นะครับ เราปิด เอช ดี อาร์ เราก็จะได้ภาพลักษณะ silhouette แบบเท่ๆ อันนี้ก็สามารถทำได้เช่นกัน ส่วนการถ่ายภาพกลางคืนนะครับ ตัวเซนเซอร์มันเองเนี่ยผมลองถ่ายดูแล้วนะภาพกลางคืน ผมว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งสองรุ่นเลย แต่ถ้าเกิดว่า มันมืดจริงๆ มืดมากๆ หรือว่าอยากได้รายละเอียดที่มันคมชัดมากขึ้น มีโหมด Night มาให้ใช้งานเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวกล้องหน้านะครับในการถ่ายภาพเนี่ยผมว่าตัว สองร้อย Pro จะทำได้โดดเด่นกว่า Honor สองร้อย เล็กน้อยในส่วนของการละลายฉากหลังในโหมด Portrait นะครับแล้วก็ตัวกล้องหน้าของทั้งสองรุ่นนี้ถ่ายย้อนทรงย้อนแสงสบายๆนะครับตัว เอช ดี อาร์ ค่อนข้างฉลาดเลย ที่จะเกลี่ยเรื่องของแสงที่ตัวแบบกับแสงด้านหลังให้มันสม่ำเสมอกันนะครับนี่ก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยรองรับการถ่ายวิดีโอที่ความละเอียดสูงสุดกล้องหลังนะ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมทั้งคู่เลยนะครับส่วนกล้องหน้าได้ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมทั้งสองรุ่น หรือถ้าเกิดอยากถ่าย หกสิบ เฟรม สามารถถ่ายกล้องหน้าที่ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมได้เหมือนกันทั้งสองรุ่นนะครับแต่ว่าไฮไลท์จะอยู่ที่ตัว Pro นะครับเรื่องของการถ่ายวิดีโอตัว Pro เนี่ยวิดีโอกล้องหลังของเขาเนี่ยนะครับจะมีโหมดกันสั่นที่ใช้ โอ ไอ เอส กับ อี เอส ผสมกันทำให้ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอเนี่ยสามารถรันวิดีโอมาได้ค่อนข้างที่จะนิ่งกว่านั่นเองนะครับโดยรวมในส่วนของการใช้งานกล้องถ่ายภาพนะครับ Honor สองร้อย และ สองร้อย Pro สำหรับผมนะเป็นมือถือใน range ราคาแบบไม่เกิน สองหมื่น บาทที่ เรื่องของตัวกล้องนะครับ Portrait ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลย มีการจับมือกับทาง Harcourt Studio มานะครับในเรื่องของการถ่ายภาพโหมดปกติ โดยเฉพาะตัว Pro ในมุมผมคือสู้กับเรือธงได้สบายๆเลยครับ มาต่อกันที่เรื่องของหน้าจอแล้วก็การดีไซน์กันบ้างนะครับ เริ่มที่หน้าจอก่อน ถ้าเป็นตัว Honor สองร้อย Pro นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว Panel เนี่ยเป็นแบบ AMOLED นะครับ ความละเอียดคือ Full เอช ดี Plus อัตรา refresh หน้าจอคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วก็ Peak Brightness เนี่ยจริงๆ ทั้ง สอง รุ่นนี้เจ๋งทั้งคู่นะครับทำ Peak Brightness ได้สูงสุดอยู่ที่ สี่พัน nit เลยทีเดียวก็ถือว่าเป็นจอที่สว่างมากๆนะครับ ส่วนตัว Honor สองร้อย นะครับจะแตกต่างจากตัว Pro เล็กน้อยในเรื่องของขนาดหน้าจอนะครับ ตัว Pro เนี่ย หกจุดเจ็ดแปด ตัว Honor สองร้อย จะมีขนาดหน้าจอที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ความละเอียดก็คือ Full เอช ดี Plus เท่ากัน แล้วก็ในเรื่องของตัวรายละเอียดของตัวหน้าจอจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น Honor สองร้อย Pro นะครับเขาจะเป็นจอโค้งนะครับ ซึ่งก็ให้ความหรูหราในเรื่องของการใช้งานนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Honor สองร้อย เขาจะเป็นหน้าจอแบบแฟลตแต่ว่าตรงโค้งตรงมุมอ่ะก็จะแอบมีความโค้งเล็กน้อยนะครับ ซึ่งอันนี้จากที่ผมดูแล้วนะครับ มันสามารถติดฟิล์มแบบปกติได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้คลุมเครื่องอาจจะต้องเป็นกระจกแบบเต็มรอยนะครับ แต่ว่ายังไงทั้งสองรุ่นนี้ถือว่าเป็นหน้าจอที่ ยอดเยี่ยมทั้งคู่ในเรื่องของการแสดงสีสันต่างๆ นอกเหนือจากการแสดงผลที่ค่อนข้างดีเยี่ยมแล้วนะครับ ในเรื่องของการใช้งานให้มันสบายตาที่สุดเนี่ยผมว่า Honor เป็นแบรนด์ระดับต้นๆเลยนะที่ทำเรื่องนี้ได้ค่อนข้างดี และแน่นอนว่าใน Honor สองร้อย Series นะครับใส่ทุกอย่างมาไม่แพ้เรือธงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Circadian Display นะครับที่เขาสามารถปรับอุณหภูมิของสีหน้าจอ ให้ match กับระยะเวลาที่เราใช้งานนะครับทำให้เวลาที่เราใช้งานมือถือ Honor แล้วเปิดตัว Circadian Night Display เนี่ยเราจะสามารถนอนหลับได้ง่ายขึ้นนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของ Dynamic Dimming ช่วยในเรื่องของลดของอาการตาล้าได้นะครับโดย Dynamic Dimming เองเวลาลักษณะการทำงานก็คือตัวเครื่องมันจะแอบปรับความสว่างหน้าจอเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเพื่อขณะที่เราเล่นเครื่องนานๆเพื่อที่ทำให้ม่านตาเรามีการขยับนะครับก็จะทำให้อาการล้าดวงตามีน้อยลงนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของอัตราการกระพริบหน้าจอสองรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับ พี ดับเบิลยู Dimming ที่ค่อนข้างสูงเลยก็ทำให้เราใช้งานได้สบายตามากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็นอกเหนือจากการ มีฟีเจอร์ต่างๆพวกนี้แล้วเนี่ยนะครับตัวเขาเองได้รับการรับรองจากทาง ที วี Rheinland อีกด้วยครับ ส่วนในเรื่องของการดีไซน์นะครับเรามาเริ่มที่ตัว Honor สองร้อย Pro ก่อน สองร้อย Pro ที่ผมได้มาเนี่ยสีก็จะเป็นสีเขียวๆนะครับความเจ๋งของมันก็คือฝาหลังเนี่ยมันเป็นสองเฉดสีนะครับก็คือมันจะมีครึ่งล่างที่ดูเป็นคลื่นๆกับครึ่งบนที่เป็นแบบมันเงาข้างล่างจะเป็นแบบ matte matte อันนี้ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างดีแล้วก็เรื่องของการออกแบบตัวเครื่องเองนะครับตัวเครื่องมีความบางมีงานประกอบที่ค่อนข้างดีเยี่ยม ส่วนในเรื่องของตัวโมดูลกล้องนะครับโมดูลกล้องหลังของทั้งสองรุ่นเนี่ยนูนขึ้นมาจากฝาหลังก็ประมาณนึงแต่ว่าไม่ได้นูนมากถ้าเกิดว่าใส่เคสที่ให้มาในกล่องก็ปกป้องตรงนี้ได้ดีนะครับตัวโมดูลกล้องหลังเองเนี่ยบางคนจะสงสัยว่าเอ๊ะจะกลมก็ไม่กลมหรือว่าจะรีก็ไม่รีนะครับเขาบอกว่าตัวโมดูลกล้องหลังของ Honor สองร้อย Series นะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Casa Mira ที่มันจะเป็นบริเวณลานกว้างตรงกลางบ้านนะครับมันก็จะมีลักษณะแบบนี้แต่ว่าถ้าเราเจาะลึกเข้าไปที่ตัวโมดูลกล้องเองเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าเขาจัดวางได้แบบสมมาตรมากๆเลยซึ่งในเรื่องของการดีไซน์แบบ symmetric เนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของแบรนด์อย่าง Honor อยู่แล้วนะครับในส่วนของดีไซน์ Honor สองร้อย นะครับจริงๆก็ดูมีความใกล้เคียงกับตัวรุ่นพี่แต่ว่าฝาหลังของรุ่นนี้ที่ผมได้มาเป็นสีขาวมันก็จะเป็นพื้นผิวแบบ matte ทั้งหมดแต่ก็ยังมีลวดลายอยู่ข้างในอยู่นะครับแล้วก็โมดูลกล้องเหมือนเดิมแรงบันดาลใจจากตัว Casa Mira นะครับ ในส่วนของรายละเอียดด้านอื่นนะครับทั้งสองรุ่นนี้มันให้ลำโพงคู่มานะครับก็จะมีลำโพงด้านบนแล้วก็มีลำโพงด้านล่างนะครับพอร์ตชาร์จเป็นแบบ ยู เอส บี Type C แล้วก็มี ไอ อาร์ Buster หรือว่าตัว ไอ อาร์ Infrared สำหรับควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้ามาให้ทั้งสองรุ่นเลยครับส่วนความแตกต่างหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของบริเวณด้านหน้านะครับทั้งสองตัวนี้อย่างที่ได้บอกไปว่าตัวกล้องหน้าเขาแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับถ้าเป็น Honor สองร้อย Pro มันจะเป็นกล้องหน้า ห้าสิบ ล้านบวกกับกล้อง Depth Camera เพราะฉะนั้นมันจะเป็นกล้องคู่สองตัวลักษณะการวางโมดูลกล้องด้านหน้าก็จะเป็นวงรีนะครับในขณะที่ตัว Honor สองร้อย เนี่ยเขาจะเป็นวงกลมแค่จุดเดียวเพราะว่าเขามีกล้องหน้าหนึ่งตัวความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนั่นเองครับ ส่วนในการจับถือตัวเครื่องนะครับทั้ง Honor สองร้อย แล้วก็ สองร้อย Pro นะครับความแตกต่างที่ผมสัมผัสได้คือผมรู้สึกว่าตัว Pro เนี่ยมันให้ความบางที่มากกว่าแล้วก็ตำแหน่งผมจะค่อนข้างชอบการวางนิ้วของตัว Pro มากกว่าตัวรุ่นปกติเล็กน้อยนะครับคือตัวปกติ มันจะให้ความแบบรู้สึกว่ามันหนากว่าตัว Pro นิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าทั้ง สอง รุ่นนี้ในมุมผมถือว่าเป็นมือถือที่จับแล้วเข้า grip ได้ดีเหมือนกันทั้งคู่ ไม่ว่าจะใช้งานแนวตั้งหรือใช้งานแนวนอนนะครับ ส่วนเรื่องงานประกอบนี่ถือว่าหายห่วงเลยนะครับ จริงๆมันเริ่มตั้งแต่ตัววัสดุที่เลือกวัสดุพรีเมียมแล้วนะครับ ดีไซน์สวยงามงานประกอบก็ถือว่าทำได้อย่างดีอีกด้วยสำหรับ HONOR สองร้อย Series นะครับ แล้วก็ในรุ่นของตัว HONOR สองร้อย Pro จริงๆเขามาพร้อมกับคุณสมบัติในการกันละอองน้ำระดับ ไอ พี หกห้า เลยนะ ก็สามารถตากฝนได้มากกว่าปกติเล็กน้อยครับ เรามาพูดถึงเรื่องของ ซี พี ยู แล้วก็เรื่องของตัวชิปเซ็ตของเขาบ้างนะครับ ในเรื่องของการประมวลผลเองนะครับเอาเริ่มที่ตัว Pro ก่อนเลย HONOR สองร้อย Pro นะครับ มาพร้อมกับชิปเซ็ตอย่าง Snapdragon แปด เอส Gen สาม นะครับ ตัวนี้เป็นชิประดับแบบเรือธงแล้วอ่ะ มันแรงน้อยกว่า แปด Gen สาม นิดเดียว แล้วก็แรงมากกว่า แปด Gen สอง ในบางด้านด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลาย ๆ เกมที่เราเคยเล่นกันในพวกมือถือระดับเรือธงจริงสามารถเล่นบน HONOR สองร้อย Pro ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี พับ จี เนี่ยปรับสุด frame rate สูงได้สบาย ๆ นะครับ หรือจะเป็นเกมใหม่ที่ภาพสวย ๆ อย่าง Wuthering Waves เล่นบน HONOR สองร้อย Pro เนี่ยก็ปรับตั้งค่าระดับสูงสุดเล่น frame rate สูงได้อย่างลื่นไหลนะครับ ในเรื่องของตัว RAM เองนะครับ HONOR สองร้อย Pro เนี่ยให้ RAM สิบสอง กิกะไบต์มา แล้วก็ความจุในตัวเครื่องจะอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ครับ ในขณะที่รุ่นน้องนะครับ อย่าง HONOR สองร้อย เนี่ยชิปเขาจะใช้ตัว Snapdragon เจ็ด Gen สาม นะครับ ก็จะเป็นซีรีส์รองลงมา ถามว่าชิปตัวนี้แรงระดับประมาณไหนก็เล่นเกมทั่วไปได้นะครับ อาร์ โอ วี พับ จี เล่นได้เหมือนกัน ปรับตั้งค่าสูงสุดเล่น frame rate สูงได้เหมือนกัน แต่เกิดเป็นเกมที่อาจจะกินกราฟิกหน่อยอย่าง Wuthering Waves หรือว่าพวก Genshin Impact เนี่ยอาจจะแนะนำว่าปรับตั้งค่าแบบกลางๆ แล้วก็เล่น frame rate สูง อันนี้ถือว่าพอเล่นได้ก็จะสเปคลดหลั่นลงมานะครับ โดยตัว HONOR สองร้อย เนี่ยจะให้ RAM สิบสอง กิก แล้วก็ความจุในตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ นอกจากนี้นะครับเขายังมีชิปอย่างตัว HONOR ซี วัน Plus นะครับ ชิปตัวนี้เป็นตัวขยายสัญญาณ มันจะทำให้ทั้ง HONOR สองร้อย แล้วก็ HONOR สองร้อย Pro เนี่ยจับสัญญาณได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เวลาที่เราใช้งานบนรถไฟความเร็วสูง กรณีที่เราไปเที่ยวต่างประเทศใช่ไหมหรือจะเป็นการใช้งานในลิฟต์ต่างๆนะครับสองเครื่องนี้จะจับสัญญาณโทรศัพท์ได้ดีกว่ามือถือปกติที่ไม่มีชิปอย่างตัว ซี วัน Plus นะครับ ส่วนในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ HONOR สองร้อย Series ทั้ง สอง ตัวนะครับรองรับการเชื่อมต่อ ห้าจี นะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าจับสัญญาณได้เยอะมากจากการมีชิป HONOR ซี วัน Plus นะครับการเชื่อมต่อ Wi-Fi ทั้ง สอง รุ่นนี้รองรับ Wi-Fi หก เหมือนกันทั้งคู่ แล้วเป็นแบบ สองคูณสอง ไบโม ด้วยนะครับ ส่วน Bluetooth เนี่ยเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสาม แล้วก็ในส่วนของการเชื่อมต่อ เอ็น เอฟ ซี นะครับทั้ง สอง รุ่นนี้มี เอ็น เอฟ ซี ไม่ใช้งานนะครับ เพื่อนๆสามารถลิงก์บัตรเครดิตกับ Google Pay นะครับแล้วก็สามารถใช้งานในประเทศไทยได้แล้วนะครับ มาต่อกันที่เรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็การชาร์จไฟกันบ้างนะครับ ทั้ง สอง รุ่นนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุสูงกว่าท้องตลาดเล็กน้อยที่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ในขณะที่ตัวเครื่องมันเองเนี่ยถ้าเกิดว่าเราลองเทียบกับพวกโทรศัพท์ปกติทั่วไปนะครับ จะเห็นว่าตัวเครื่องของ HONOR ทั้งตัว HONOR สองร้อย แล้วก็ สองร้อย Pro นะครับ ความหนามันพอๆกับมือถือแบรนด์อื่นๆเลย แต่เหตุผลที่เขาสามารถใส่แบตเตอรี่ความจุสูงกว่าคนอื่นได้เนี่ย เพราะว่าตัวแบตเตอรี่เองนะครับ ทั้ง HONOR สองร้อย และ สองร้อย Pro เนี่ยมันใช้แบตเตอรี่ของทาง HONOR ที่ชื่อว่า Silicon Carbon นะครับ เป็นแบตเตอรี่ตัวใหม่ที่ HONOR เขาคิดค้นวิธีการ ทำแบตเตอรี่ขึ้นมาใหม่ เพื่อให้มันมีขนาดที่บางแล้วก็เก็บประจุได้มากขึ้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีที่อันเนี้ยเคยอยู่ในมือถือเรือธงอย่าง Magic หก Pro หรือแม้แต่ตัว Honor Magic วี ทู มาก่อนนะครับ วันนี้อยู่ในระดับ Mid Range แล้วนะครับ ในเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่เองนะครับ ผมว่าทั้ง สอง รุ่นนี้ค่อนข้างอึดเลย ยิ่งเฉพาะเป็นการ Standby เนี่ยนะครับ ผมว่ามัน Standby ประมาณ สองถึงสาม วันเนี่ยสบายๆเลยนะครับ แบตแทบไม่หมดเลย หรือถ้าเป็นการใช้งานจริงๆ ผมว่าการจัดการพลังงานก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะ ทั้ง สอง รุ่นนี้ในมุมผมนะใช้งานหมดวันสบายๆ โดยที่ไม่ต้องชาร์จไฟนะครับ ต่อให้จะมีการเล่นเกมหนักๆก็ตาม ก็ถือว่าในเรื่องของการจัดการพลังงานทำได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ส่วนเรื่องของการชาร์จไฟกันบ้างดีกว่านะครับ การชาร์จไฟเนี่ย Honor สองร้อย Pro ก่อนนะครับเขาจะรองรับระบบการชาร์จแบบเสียบสายก็คือ หนึ่งร้อย วัตต์ Honor Super Charge นะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถชาร์จไฟจาก ศูนย์ ถึง ร้อย ใส่แบต ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์เนี่ยในเวลาประมาณ สี่สิบเอ็ด นาทีนั่นเองนะครับ แล้วนอกจากนี้ตัว Honor สองร้อย Pro เองเนี่ยยังรองรับระบบการชาร์จไร้สายด้วยนะครับ เขารองรับระบบการชาร์จไร้สายที่ หกสิบหก วัตต์ Honor Super Charge นะครับ แต่ว่าจะต้องใช้แท่นชาร์จไร้สายเฉพาะเท่านั้นนะ ส่วนตัว Honor สองร้อย Pro นะครับ เห็นว่าเป็นรุ่นน้องอย่างนี้ ชาร์จเสียบสายทำได้เหมือนกันนะครับ หนึ่งร้อย วัตต์ Honor Super Charge นะครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยแบตเตอรี่จาก ศูนย์ ถึง ร้อย ทั้งตัว Pro แล้วก็ตัวปกติเนี่ยใช้เวลาชาร์จเพียง สี่สิบ นาทีเท่านั้นเอง จะแตกต่างกันที่ Honor สองร้อย นะครับ ไม่ได้รองรับระบบการชาร์จไร้สายเท่านั้นเองครับ มาถึงเรื่องของระบบปฏิบัติการกันบ้างนะครับ ทั้ง สอง รุ่นนี้มาพร้อมกับ Magic ยู ไอ เวอร์ชัน แปดจุดศูนย์ นะครับ เป็น based on Android สิบสี่ แล้วก็แน่นอนว่าเขา integrate ตัว Google Gemini เข้าไปทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับ เราสามารถกดเรียกใช้ เอ ไอ อย่าง Gemini ได้เหมือนกันทั้งคู่นะครับ นอกจากนี้นะครับ Honor เองก็ยังมีฟีเจอร์ในการเข้าถึง เอ ไอ อย่างตัว Magic Portal นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเคยมีในรุ่นเรือธงมาก่อน วันนี้ก็ Honor สองร้อย แล้วก็ สองร้อย Pro ใช้ได้กันทั้งคู่นะครับ ก็คือเราสามารถลากรูปภาพต่างๆ เข้าไปที่ Magic Portal แล้วตัว Magic Portal เองนะครับ มันก็จะพาเราไปยังความต้องการของเราอย่างเช่น สมมุติว่าเราแชทคุยกับเพื่อน บอกว่านัดเจอกันที่สยามพารากอน เราก๊อปข้อความของเพื่อนนะครับ ที่บอกว่าสยามพารากอนลากใส่ Google Map เนี่ย ตัว Magic Portal เองนะครับเขาก็จะเปลี่ยนข้อความนั้นน่ะ อย่างเช่นคำว่านัดเจอกันที่สยามพารากอน มันจะเปลี่ยนเป็นแค่พารากอน แล้วก็นำทางเราไปสู่สยามพารากอนได้แบบง่ายๆเลย หรือจะเป็นสมมติว่าเราเปิดโซเชียลมีเดียดูแล้วเห็นว่าคนไปเที่ยวที่นั่นที่นี่เราอยากรู้เป็นที่ไหน แล้วก็แคปหน้าจอแล้วก็โยนเข้าใส่ Magic Portal นะครับ ตัว Magic Portal เองมันก็จะไปหามาให้ว่า อ๋อ สถานที่ที่เราแคปตรงนี้มันคือที่ไหน ก็ทำให้การใช้งานสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับ เอ ไอ Feature ที่ให้มาทั้งใน Honor สองร้อย แล้วก็ Honor สองร้อย Pro ครับสำหรับราคาของ Honor สองร้อย Series นะครับ เริ่มที่ Honor สองร้อย Pro นะครับ วางจำหน่ายทั้งหมด สอง สี คือสี Ocean Cyan นะครับ หรือว่าสีที่เรามารีวิวนี้กับสีดำนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้า ก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โปรโมชั่น Pre-order เนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ ห้า กรกฎาคมนี้นะครับ จะได้รับฟรีเป็น Honor Wireless Charger หนึ่งร้อย วัตต์ มูลค่า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็จะได้รับ Honor Watch จี เอส สาม นะครับ มูลค่า ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ส่วนรุ่นน้องนะครับ Honor สองร้อย เนี่ยวางจำหน่ายทั้งหมด สาม สี คือสี Emerald Green นะครับ สี Moonlight White คือสีที่เรามารีวิว แล้วก็สีดำนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โปรโมชั่นเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบหก ถึง ห้า กรกฎาคมนี้เหมือนกันนะครับ จะรับฟรีเป็น Honor Earbud เอ็กซ์ หก นะครับ มูลค่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็จะได้รับ Honor Watch จี เอส สาม นะครับ มูลค่า ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ สรุปภาพรวมนะครับกับ Honor สองร้อย Series นะครับ ผมแยกไปทีละรุ่นดีกว่า เริ่มที่ตัว Honor สองร้อย Pro ในมุมผมนะ กับราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวเนี้ยจริงๆไม่ใช่ mid range แล้วนะครับ เทียบชั้นเรือธงได้เลยนะครับ เขาสามารถสู้กับพวกเรือธงรุ่นเริ่มต้นได้สบายๆเลย ทั้งหน้าจอที่ทำได้อย่างโดดเด่น ชิปเซ็ตก็ระดับเรือธง และเรื่องของตัวกล้องถ่ายภาพนะครับ ให้เซ็นเซอร์เรือธงมา เรื่องของโหมด Portrait อย่าง Harcourt Studio ก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลย รวมถึงเรื่องของแบตเตอรี่เอง เรื่องของระบบการชาร์จเอง จริงๆอ่ะ มันเรียกได้ว่าจะกลายเป็นแบบ เรือธงได้แล้วนะครับสำหรับตัว Honor สองร้อย Pro นะครับ ส่วนตัวรุ่นน้องอย่าง Honor สองร้อย นะครับ กับราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ผมว่าในช่วงราคานี้ถือว่าเป็นมือถือ Mid Range ที่ครบเครื่องรุ่นหนึ่งแล้วกันนะครับ ได้ทั้งหน้าจอที่ยอดเยี่ยมนะครับ เรื่องของตัวชิปเอง Snapdragon เจ็ด Gen สาม มันก็แรงเพียงพอที่จะใช้งานทั่วไปได้ แล้วก็เล่นเกมได้ประมาณหนึ่งนะครับ เรื่องของระบบการชาร์จเองนะครับ ก็ให้มาไม่แพ้รุ่นพี่เลยชาร์จแบบเสียบสายอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์ Honor Super Charge รวมถึงตัวกล้องนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการถ่ายภาพ Portrait ผมว่าการถ่ายภาพ Portrait ของ Honor สองร้อย อ่ะ เมื่อเทียบกับตัว Pro ผมว่าแทบไม่ต่างกันเลยนะ ก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันทั้งคู่ เซ็นเซอร์หลักอาจจะ drop กว่ารุ่นพี่เล็กน้อย แต่ว่าโดยรวมกับราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ยังไม่นับพวกของแถมในช่วง Pre-order นะครับ เรียกได้ว่า Honor สองร้อย Series รอบนี้เนี่ย มาจริงเอาจริงแน่นอนสำหรับแบรนด์อย่าง Honor นะครับ ก็น่าสนใจทั้งสองรุ่นนะครับ ใครมีงบหมื่นกลางไป Honor สองร้อย นะครับ ใครงบไม่เกิน สองหมื่น ก็ Honor สองร้อย Pro รับรองว่าตอบโจทย์การใช้งานทั้งสองรุ่นอย่างแน่นอนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ เพื่อนๆสงสัยอะไรหรือว่าคิดเห็นอย่างไรกับ Honor สองร้อย Series สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ